เอาละครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนเพิ่มรูปภาพแก้ไขตัวหนังสือในภาพในเทมเพลตหน้าปกนะครับมาดูกันนะครับ วิธีการเพิ่มรูปภาพเพิ่มยังไงนะครับ ให้มาดูที่ layer ตัวนี้นะครับ layer รูปตัวนี้นะครับ เป็น layer ที่ถูกกรุ๊ปไว้นะครับ ให้คลี่ออกมานะครับ กดตัวนี้เพื่อย่อขยายนะครับ layer ที่กรุ๊ปไว้นะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ มันจะมี layer ชื่อว่าแทรกรูปตรงนี้นะครับ มันไม่มีอะไรหรอกครับ ให้เราเลือก layer ที่ตรงนี้นะครับ ที่มีคำว่าแทรกรูปตรงนี้นะครับ แล้วให้ไปนำรูปที่คุณลูกค้าได้ทำการเตรียมไว้นะครับ เข้ามานะครับ รูปภาพจะแทรกเข้ามาได้ง่าย ๆนะครับ โดยวิธีการลากรูปภาพจากโฟลเดอร์เข้ามาในโปรแกรมได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ รูปภาพก็จะปรากฏมาแบบนี้นะครับ หากใครลากรูปภาพแล้ว ไม่ได้ปรากฏแบบนี้ หรือลากเข้ามาแล้วจะอยู่ภาพอยู่แบบนี้ หรือรูปภาพไม่แสดงแบบนี้ ให้มาดูที่ layer ตรงนี้นะครับ ตรงมุม layer ที่คุณลูกค้าใช้นะครับ ให้ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ ลากคลิกค้างแล้วก็ลากมาไว้ตรงนี้นะครับ วางในกลุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้อยู่เหนือ layer ที่ชื่อว่าแทรกรูปตรงนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการย่อขยายรูปภาพนะครับ โดยวิธีการย่อขยายทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ไปที่แท็บ Edit นะครับ ให้เลือกมาที่ Free Transform นะครับ ตรงนี้ เราก็จะเห็นภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมที่สามารถย่อขยายได้นะครับ ถ้าเราจับมุมไหนเราก็สามารถย่อขยายภาพได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ย่อขยายภาพแค่นี้สามารถจับย้ายได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกดปุ่ม Ctrl และตัว T พร้อมกันนะครับ แล้วก็ย่อขยายได้เลยนะครับ แบบนี้ เพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มรูปภาพแล้วก็ตกแต่ง portfolio ของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ นี่นะครับแอดมินก็จะปรับให้พอดีตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เพิ่มรูปภาพเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการแก้ไขตัวหนังสือ แก้ไขชื่อ แก้ไขหลักสูตร สาขาวิชามหาวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้ โดยให้มาคลิกที่ Layer Text ตรงนี้นะครับ คลิกออกมาตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นกับ layer ที่มีชื่อว่านางสาว หรือ layer ที่ชื่อว่าหลักสูตรตรงนี้นะครับ วิธีการแก้ไขให้เลือกตรงนี้นะครับ ตัว T นะครับ tool ตัวนี้คือตัว T หรือคนอื่นจะอยู่แบบนี้นะครับ ให้คลิกขวา หากใครไม่มีนะครับ หากใครเป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ ให้คลิกขวานะครับ ให้เลือกที่ตัว T เฉยๆตรงนี้นะครับ นี่ครับให้มันเป็นตัว T แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มาคลิกที่ layer ตรงนี้นะครับ layer ตัวหนังสือนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ โปรแกรมจะแสดงผลขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถลบและก็เพิ่มชื่อได้เลยนะครับ นางสาวอะไร ให้เราพิมพ์ลงไปนะครับ นางสาวพกพอร์ต นามสกุลทำพอร์ต เอง สมมุตินะครับ อันนี้สมมุติ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็แก้ไข ฟอนต์ได้แล้ว แล้วก็จัดวางให้มันตรงกลางนะครับจัดวางให้มันตรงกลาง แค่นี้นะครับ หากใครมีปัญหาเรื่องฟอนต์ให้ไปตรวจสอบฟอนต์ก่อนนะครับ ว่าลงครบหรือยัง เพราะว่าแอดมินได้แจ้งฟอนต์ไว้แล้วว่าเทมเพลตนี้ใช้ฟอนต์อะไรฟอนต์อะไร ให้เราไปตามดาวน์โหลดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็ทำไว้แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการแก้ไขหลักสูตรนะครับทำเหมือนเดิมครับ นะครับ กดตัว T แล้วก็มากดที่ layer ตัวหนังสือ แล้วก็แก้ไขหลักสูตรเลย หลักสูตรเราหลักสูตรอะไร หรือไม่มีหลักสูตรก็ลบทิ้งได้ครับสมมุติไม่มีหลักสูตรลบไป หรือมีแต่สาขาก็สาขาพกพอร์ต สาขาทำพอร์ตอะไรเงี้ย ทำพอร์ต มหาวิทยาลัยอะไรครับ มหาวิทยาลัยพกพอร์ต เกียรตินิยม เรามีไหม ไม่มีไม่เป็นไร ถ้าไม่มีก็ลบทิ้งได้ ประมาณนี้ และแต่เราจะใส่นะครับ เราสามารถเพิ่มลบข้อความได้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มข้อความใหม่เราทำอย่างไรนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการเพิ่มตัวหนังสือตัวใหม่เข้ามานะครับ โดยทำยังไงเราอยากได้ตัวหนังสืออื่นเข้ามา ให้กดตัวที่ T ตัวนี้นะครับ ตัวเดิม แล้วก็คลิกไปที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปตรงที่เราจะเพิ่มนะครับ แล้วก็พิมพ์เลยนะครับว่าเราจะเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ สมมติอันนี้ผมจะเป็นแก้ไขเป็นแฟ้มสะสมผลงานแล้วกัน แฟ้มสะสมผลงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้ฟอนต์นี้เราสามารถแก้ไขฟอนต์ได้ ดูที่ด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้เลยว่าเราจะใช้ฟอนต์ไหนที่เรามีในเครื่องนะครับสมมุติละกันนะครับ ลองใช้ให้ดูนะครับ สมมุติเราจะใช้ฟอนต์ทางการหน่อย ใช้ฟอนต์สารบัญนะครับ ปึ๊บ เมื่อเราเลือกแล้ว ตัวหนังสือมันใหญ่ไป เราอยากจะลดให้มาดูที่ตรงนี้นะครับ แก้ไขให้มันเล็กหรือใหญ่ได้นะครับ ตามขนาดนะครับ ปกติเราใช้สารบัญเท่าไหร่นะครับ 24 ประมาณนี้ หากตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้คลิกเครื่องหมายถูกที่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับ เราเพิ่มฟอนต์เข้ามาเสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าหากอยากจะ ย้ายตำแหน่งกดเหมือนเดิมครับ Ctrl T นะครับ เรากด Ctrl T เสร็จแล้วเราก็ย้ายได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ย้ายได้เลย สมมติย้ายมาตรงนี้แล้วกัน ก็อยู่ที่เดิมแหละ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าแรกเราก็สามารถแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการเซฟนะครับเซฟอย่างไรนะครับ หากใครทำงานแล้วยังไม่เซฟ ก็ให้มาที่ไฟล์นะครับ กดไปที่เซฟนะครับ ตอนนี้ไฟล์ก็เซฟให้แล้วนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งโดยการกด Ctrl S นะครับ ไฟล์งานก็จะเซฟให้เรานะครับ หากใครยังไม่เซฟงานนะครับ ให้มาดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีแจ้งเตือนว่าคุณยังไม่เซฟนะ มันจะเป็นเครื่องหมายดอกจันตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เซฟก็กดเซฟครับ Ctrl S ครับ เซฟครับ ต่อไปเราจะเอาไฟล์นี้ไปปริ้นได้อย่างไรนะครับ Save as ครับ ให้เลือกมาที่ไฟล์ Save as ตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็นนามสกุล JPEG นะครับ ตรงนี้นะครับ JPG JPEG หรือ JPE นะครับ นั่นก็คือ JPEG นะครับ ให้เลือกไปตรงนี้ครับปึ๊บ และทำการเซฟครับ โปรแกรมจะถามขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ กดโอเคเลยครับ เซฟเสร็จแล้วให้เรามาดูนะครับ ว่าเราได้ไฟล์งานเรามาจริงๆไหม ตอนนี้ไฟล์งานเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราได้ไฟล์ JPEG ขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูนี่คือไฟล์นามสกุล JPEG นะครับ มันจะมีไฟล์ JPEG แล้วก็ไฟล์ PSD นะครับ ซึ่งเราจะใช้ไฟล์ JPEG นี้นะครับ ไปปริ้นนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาสอนการรวมไฟล์ JPEG นะครับ เป็น PDF นะครับทำอย่างไรติดตามในคลิปถัดๆไปได้เลยนะครับ